เกือบไม่ได้กิน รสชาติยังเหมือนเดิม ยี่สิบปีเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนี้ร้านอื่นก็ไม่รู้นะ ชอบใครชอบมันแต่ว่าชอบร้านเขื่อนธานีนะครับ มีหลายอย่าง นี่คือหมูยอ นะครับปาด ปาดให้ทานเลยก็ได้นะครับ แล้วใส่ห่อไปก็ก็ได้ ไปทานที่บ้านต่อ คือเป็นของฝากก็ดี แนะนำนะครับอร่อยครับบำรุงดีแท้ หมูยอเขื่อนธานี เมืองเก่า ก็มาปรับรีโนเวทใหม่นะครับ แต่ก่อนเป็นย่านการค้า ถ่ายคลิปไม่ทันเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปพาแนง
สวัสดีครับ แทมทำแทม วันนี้ก็ลุงต่ายด้วยนายกระต่ายนะครับพามาอุบลราชธานี เมื่อกี้ก็ไปส่งหลาน ขึ้นเครื่องกลับไป กรุงเทพ สนามบินอุบลราชธานี นี่ก็จะไปซื้อ หมูยอนะครับ เขื่อนธานี ถนนอะไรจำชื่อถนนไม่ได้ ตรงนี้ตรงมาจวนผู้ว่า
อยากกินข้าวมันไก่สิงคโปร์
<laughs>
อยากรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน
สู้ไทยได้ไหม
ในย่านเมืองเก่า อยู่ย่านเมืองเก่า
อืม
นี่
ซื้อหมูยอก็ไปย่านเมืองเก่าได้
ตรงไหนไม่รู้ย่านเมืองเก่า
อ่าตรงที่เรากิน ของหวานนี่ไม่ใช่ป่ะ ทยานบุญนิยม
โอ้ ที่ย่านนี้มันเปิดอยู่ตัวนี่เป็นบ่ เปิดบ่ฮึ
ไม่ได้ดู
ซื้ออันนั้น
น้ำยาป่ะ
น้ำยาล้างจานเนี่ยได้บ่
มาซื้อน้ำยาล้างจานครับ เราจะทำไว้เป็นหัวเชื้อ ทยานสุขนิยม
บุญ
บุญนิยม แยกเรียกแยกอะไรกัน
แยกจนหัว
เรียกจวนผู้ว่า ซื้อน้ำยาล้างจาน ปิดบ่ายสอง ปิดแล้วครับบ่ายสองครับ ไม่ได้ซื้อเลย อืม
หรือว่าไม่ใช่ละ ผิดละ ต้องเลี้ยวตรงนั้นแหละถูกแล้ว
เที่ยวเมืองอุบล
ก๋วยเตี๋ยวหมูอบวัดกลาง
วัดกลาง ว้าวว้าวเลย โกรวยมีทุกที่ แถวโรงเรียนหัวเฉียว กงฮักนะครับอุบล <laughs> หัวเฉียวกงฮัก นี่หมูยอเขื่อนธานีอยู่ขวามือ ร้านประจำเลยครับ หอม หอมน้ำก๋วยเตี๋ยว หอมน้ำก๋วยเตี๋ยว หมูยอเขื่อนธานี ข้างกับ เลียงหวดเฮง ขายแหกกลืนหอยจ้อหูหมูแก้ว เดี๋ยวนี้ก็ มีร้านกาแฟเปิดใหม่หนึ่งหนึ่งห้า แบ็คเฮาส์ แอนจิมแอนลิซิป มีแบบหลายแบบนะครับ เขื่อนธานีร้านประจำครับ
แต่หมูยอใช่ไหม
หมูทุบก็มี
อืม
หลายอย่าง กุนเชียงก็มีนะครับ มาอุดหนุนกันได้ เกือบไม่ได้กิน รสชาติยังเหมือนเดิม ยี่สิบปีเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนี้ร้านอื่นก็ไม่รู้นะ ชอบใครชอบมันแต่ว่าชอบร้านเขื่อนธานีนะครับ มีหลายอย่าง นี่คือหมูยอ นะครับปาด ปาดให้ทานเลยก็ได้นะครับ แล้วใส่ห่อไปก็ก็ได้ ไปทานที่บ้านต่อ คือเป็นของฝากก็ดี แนะนำนะครับอร่อยครับบำรุงดีแท้ หมูยอเขื่อนธานี เมืองเก่า เรามาปรับรีโนเวทใหม่นะครับ แต่ก่อนเป็นย่านการค้า ถ่ายคลิปไม่ทันเมื่อกี้
เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปพาแลน
อืม ผมมีเครื่องดื่มกันอย่างครับ ชมเมืองเก่า เป็นย่านการค้าเก่าแก่ของเมืองอุบลนะครับเดี๋ยวนี้ ก็เปลี่ยนไปมาก แล้วก็มาปรับมาอะไร แต่ก่อนคนจะเดินเต็มอยู่แถวนี้ ก็มาปรับปรุงใหม่ รีโนเวท มันเป็นร้านสมัยใหม่หน่อย สิบเอ็ดถึงยี่สิบนี่นี่ช่วงนี้ช่วงงานเขาด้วยนี่
นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่
อืม
นี่นี่
จะมีตอนเย็นหรือเปล่า
สิบสามถึงสิบหกวันนี้วันที่
สปอง
สิบสองเออพรุ่งนี้ อืมย่านกับเมืองเก่า
สอง
จะเกือบทุกเดือนนะ เดี๋ยวนี้นะ
โปรโมทนะ
เมืองเก่า
โปรโมท เมืองเก่า
เนี่ย
เมืองเก่าบาร์ ร้านคาเฟ่ก็เยอะร้านอาหารเก่าแก่ก็เยอะ ห้างทองก็เยอะ <laughs> แต่ไม่มีเงินซื้อ
อัน เอามานอนอยู่นี่เขาก็จะบ่ได้มาเที่ยว แม่
อืม
เอาโบราณ
อืมก่อนห้าง สกุลไทยสรรพสินค้าห้างใหญ่เลย
อืม สินไทยตะกี้พี่จ้อยแล้วก็เฮ็ดอีก สินไทยรวมสินไทย
อันนี้ก็แม่น้ำมูลสะพาน ไป <coughs> วารินชำราบ ด้านหลังเราก็เป็น จังหวัดอุบลราชธานี นี่กับสำนักงานเทศบาล อุบลราชธานี นครครับ เป็นครับ เนื้อเนื้อแดดเดียวก็มี ขายไม่แพงนะครับ ครับ ครับ
เอาสื่อเอาสื่อ
เอาเนื้อต้มหกสิบแยกน้ำจ้า เนื้อกับหมู ร้านนี้ก็อร่อยนะครับ
ยังเหมือนพ่ออยู่นั่นล่ะ เพิ่นโยกไปเป็นถุง
ก็บาทก็ หกสิบบาทคือเก่าเนาะ ตลาดสดเทศบาลวาริน นี่ก็ได้ เนื้อไส้กรอกมา เยอะพอสมควร ไปแล้วครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันครับวันนี้พามาเที่ยวอุบล